สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่รักท่านวันนี้ก็เอาเลขเด่นจาก เลขเจ็ดเซียนมาให้ท่านผู้ชมได้ รับชมกันนะคะ เลขเด่นจากเลขเจ็ดเซียนงวด ประจำวันที่สิบหก งวดประจำวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อย หกสิบหก เลขเด่นงวดนี้ หลวงปู่ ให้ลูกหลาน เลขเด่นงวดนี้หลวงปู่ให้ลูกหลานก็คือเลข หกกับเจ็ดนะคะ หกกับเจ็ด หลวงปู่ให้ลูกหลาน เอาไปรวยกันเลย กันเด้อเอาไปรวยกันเด้อ หลวงปู่ให้มาหก ศูนย์หกสี่นะคะถ้ามาเจ็ดก็ เจ็ด มาสามเจ็ดแล้วก็สี่เจ็ด เรามาดูเลข เจ็ดเซียน นะคะ เจ็ดเซียน ให้มาเด่นหกนะคะ เก้า ตองเก้าพารวย บนหก ห้าหกเจ็ดเหมือนเลขหลวงปู่ อันนี้กุหลาบแดงให้ล่างมา เจ็ด หกนะคะ แปด อันนี้ก็ให้มาเจ็ด เจ็ดเซียนมาล่าง เลขเจ็ดเซียนงวดที่แล้วเข้านะคะเข้า ราชาโชค ก็เข้า เลขเจ็ดเซียนนั้นเข้านะคะเข้า แอดก็เลยเอามาให้ชม เอามาให้ชมนะคะ เด่นล่าง เจ็ดนะคะ เด่นล่างเจ็ด เด่นล่างเจ็ด กุหลาบแดงก็ให้ล่างมาเจ็ดเหมือนกัน เจ็ดหกแปด ส่วนเก้าเก้านั้นให้มาบน หกห้าเจ็ดนะคะ เลขเจ็ดเซียนให้เด่นหก อันนี้ก็คือเลขเจ็ดเซียนนะคะ งวด วันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แปลกงวดนี้เลขเจ็ดเซียน ให้มาเด่นหกหลายอาจารย์นะคะ ลูกเทวดาก็หกนะคะ หกศูนย์ หกสี่ก็ตรงกับเลขหลวงปู่ให้มานะคะ บัวหลวง หกศูนย์ ให้มาศูนย์นะ มีหกศูนย์ กับเจ็ดศูนย์ เพชรนพเก้า ก็มาเจ็ด เหมือนกันนะคะ เพชรนพเก้า ลูกเทวดา ลูกเทวดา ให้มาศูนย์เจ็ดกับ สามเจ็ด บัวหลวง ให้มาสามหกสามเจ็ด รวย สามเจ็ดสี่เจ็ด รวยสามเจ็ดสี่เจ็ด บัวหลวงให้มาสามเจ็ดนะคะ สามหกสามเจ็ด ทองคำนำโชค ทองคำนำโชคนี้ก็ตรงนะคะ บ่อยบ่อยเข้าบ่อย ราชาโชคงวดที่แล้วก็ให้มาสอง งวดนี้ให้มาหกนะคะ บัวหลวงให้มาศูนย์ เป็นหกศูนย์กับเจ็ดศูนย์นะคะ เรามาดูข้อมูลรางวัลที่หนึ่งงวดที่แล้วก็เข้านะคะ ข้อมูลรางวัลที่หนึ่ง คลังเลขสี่แยกคอกวัว งวดที่แล้วก็เข้านะคะ ส่วนมากเลขเจ็ดเซียนนี้จะมาเลขหกเจ็ดนะคะ มาหกเจ็ด เรามาดูข้อมูล เลขท้ายสองตัวนะคะ เด่นสองสามสี่ห้าหลัก หน่วยนั่นเด่น หนึ่งสอง หกเจ็ด ทั้งหลักสิบหลักหน่วยจะเด่นสองนะคะที่มาตรงกัน ตรงนี้ก็สำคัญนะคะงวดที่แล้ว เข้าเต็มๆเลยค่ะหลักห้า หลักห้ามาห้าห้ามาห้าสอง เด่นหลักห้า แต่ว่างวดนี้เด่น เด่นสามแล้วก็หกนะคะ มีหกศูนย์ ที่มาหลายอาจารย์นะคะ มีหกศูนย์ที่มาหลายอาจารย์ อันนี้คือ เจ็ดเซียนถูกแน่ ท่านชอบหลักอะไรแต่ว่าเลข เจ็ดเซียนส่วนมากจะเด่น หกนะคะ แถวนี้ ถ้าท่านชอบสองก็ตัวนี้ สองแถวนี้ก็คือเลขเด่นนะคะเลขเจ็ดเซียน นี่ก็เข้าบ่อยนะคะชุดสามตัว สองตัวชุดสองตัว อันนี้ก็คือสามตัวนะคะ สี่หกศูนย์ หรือสี่เจ็ดศูนย์อ๋อ อันนี้คงจะเป็นเลขท้ายนะคะของเลขเจ็ดเซียน แต่ว่าแอดชอบดูตรงนี้ถ้าเป็นเลขเจ็ดเซียน เจ็ดเซียนงวดนี้เข้ามาหก ก็คงจะเป็นตัวนี้นะคะ แถวนี้ ถ้ามาห้าก็จะเป็นแถวนี้ ท่านลองเอาไปพิจารณาดูนะคะ แต่ว่าแถวนี้นี่ออกบ่อยนะคะเลขตัวนี้ออกบ่อย รวยนะคะ มาเจ็ดก็มีสามเจ็ดกับสี่เจ็ด ข้อมูลเลขท้ายสองตัว ท่านดูนะคะ อันนี้เป็นข้อมูลเลขท้ายสองตัวของเลขเจ็ดเซียน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับ ชม วันนี้ก็แค่เอามาเป็นแนวทางในการซื้อ สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เลขเจ็ดเซียน ถ้าให้แอดสรุปก็คือ เด่นหกนะคะ บนเด่นหก หรือเด่นเจ็ดนะคะนี่ กราบขอบพระคุณมากๆนะคะที่ท่านกดไลค์กดติดตาม เมื่อท่านกดไลค์กดติดตามแล้วก็ขอให้ท่านจงโชคดี ขอให้ท่านถูกหวยนะคะ ถูก สลากกินแบ่งรัฐบาล ขอให้ท่าน จงโชคดี มีเงินไหลมาเทมา กราบขอบพระคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ